คักอีหลีเนาะ อันนี้แบ้หรือเป็ด
เพิ่นเฮ็ดเป็น
แบ้ปะ กินกับกะปิอะไร กะปิกับกะผัก
ต้องแม่
แม่เอาเบียร์มาเย็น เอาบ่เบียร์ เอาที่เย็นให้
สบายดีพี่น้อง บ่ให้คนนั่งก็ได้
เอาขึ้นก็ได้วะ
ถ้าเขามาโดนนะ
ได้ บ่เป็นหยังหรอก
ไปนะ ไปนะ
เออ บ่เป็นหยัง
เราเอาขึ้นก่อน เวลาพวก
ทางทัน
เราจะควรมาถามว่า อยากมาตรวจความบอกนะ เราจะควร บ่เป็นหยังหรอก
จักความน้องไผ่แล้วคนนี้ค่ะ
โอ้ ตุ้มๆ ดีแล้วล่ะ มันคือจังวุ้นบ่ข้าว
เนาะ เฮ็ดคักอีหลี
ตัวนี้มันเอาออกมาจาก มีกะทิปะ
มันเป็นวุ้นของมันทั้งหมด
เดี๋ยวกินกับน้องเมียยิ้มเปื่อยๆ แล้วนะ ดีใจเนาะ
โอ้ย สามคน
เออ น้องเมียแหละครับ น้องเจ้าของนะ
เปิดแล้วให้ดู
สองคน เออ
จบ
จบเลย
เฮ็ดกับน้องอันนั้น อยู่เฮียนลุงเปิ้นน่ะ
ทางกองเนาะ เออ
แล้วเฮ็ดบ่ค่อยเป็นวุ้นขึ้นนี่เนาะ
แซ่บ
มันเลยเป็ด
แล้วเนื้อมันหลายเนาะ ของเฮาแบบเนื้อหลาย
น้ำตรงๆ นั่นมันแซ่บ น่าแซ่บ
มา จอด อ้วน
โอ้ย นี่ก็กับน้องเนาะ
มา
เบียร์คุยคนละจอก
คน เดี๋ยวของไอ้นี่ว่า
คนยวน
ว่าเดินเด้อเนาะ
อ้าว น้ำเขียวนี่คน
แล้วก็กินเบียร์
จะเอามาถืกใจยังบ่ฮู้
แซ่บ ยังเอามาถืกใจ
ฮ้านเดิมบอกว่าอเมซอนว่า อันนี้ก็ได้ค่าเจียวนี่
ฮ้านเดิมแล้ว เบิดอเมซอนมันมา
อเมซอนไม่มี
มีกะทิปะ
มันเป็นวุ้นของมันทั้งหมด
เดี๋ยวกินกับน้องเมียยิ้มเปื่อยๆ แล้วนะ ดีใจเนาะ
โอ้ย สามคน
เออ น้องเมียแหละครับ น้องเจ้าของนะ
เปิดแล้วให้ดู
สองคน เออ
บ่เห็นกันว่าน้ำ
ทางเขามาคือเจ้านี่แหละอ้วน นี่ทางอันนี้เลยนะ มาผมพูดอันนี้ก่อน อันนี้ก็คือเครื่องรถแว้งไทยบ้านอะ
บ่ อันนี้มันอัน มันยังอันนี้แต่ทาง
หลายๆ ก่อน
อันนี้เขาเฮ็ดเองเนาะ
อันนี้ถืกเลขรางวัลที่ 1 ก่อนสักสองใบเนี่ย ใบหนึ่งก็ได้
ใบหนึ่งก็ได้ ข้างอันนี้ซื่อ
ๆ มันจะแงะขี้ดินแสดงว่าเขาปาไว้ขี้ฝุ่นไว้แล้ว
เอาไหน
ฝุ่นก็ฝุ่นเนี่ยมันเบิ่งมันมีฝุ่น
อันนี้ อันนี้
เอาไป อันนี้ก็ตอนใหญ่กันเลย
ก็บ่ฮู้แล้วเขาต้มให้ใหม่ได้ได
เออ เป็นแงะๆ ขี้ดิน กินบอกแม่บ่เชื่อ
แล้วแงะหมากอะไร หมากบ้าง หมากแม่นนะ นี่แงะๆ แล้วหมากแม่น เขาทำพอเห็ดบ่ละเอียด แล้ว
แบบ
หมากมากอ่ะ หมากลื่นๆ นั่นแหละ หมากมากนั่นแหละ
พวกว่ามันเป็นตาเดียว
บ่มีไผเด้อพี่น้อง มีแต่อ้ายน้องกันนี่อยู่นี่
บ่เอิ้นอีบ่อีนี่น่ะ มาอีบ่อีน่ะ มันคืนนี้กลับจักโมงเนาะ
เอิ้นมันมา
เอิ้นมันมาเลยนะ
มันไปใส่โป้มันเลยนะ
โทรหาตะเวนแน่
นอนกันยัง
3% รองจากมึงยศน้อยนะ 100 มึงน่ะ 80 แล้วเด้อมันว่า ความกวนน่ะดังแฮงขนาด
อ้าว เขาส่งนึกอันนั้นดิซะ ไอ้เพียจะขอไปฟังเบิ่งเมียจ้ะ
นอน
ก็ของโคงมี
เอาส่งมากลุ่มเลยสักกลุ่มมาเลยสัก
อ๋อ ว่าถ้าไปกวน
เพิ่นอัดของเขาลงแล้ว บัดเขาลุกมาเหี่ยว เขาอัดเพิ่นบัดนี้
ลงให้
อยากให้เฮาบัดนี้ เอามาติดโตนะ อัดหมู่ได้จ้ะวะ
อัดเสียง
เดี๋ยว
ตีนกูเกี่ยวมันจะมืดคืน ย้อน ย้อน กูบอกมึงดีเลยนะ ตีนกูเกี่ยวแล้วบาดนี่วะ ไปนอนน้ำมัน เออ กูสิด่ากู
เริ่มก้นขึ้น ก้นขึ้นนะ ก้นโซ่ข้างโซ่ก้าวไปนี่ ก้นมาขึ้นมา แต่สิก้นมันเป็นบางช่วงบางเวลานะ
ก้นบวช
เดี๋ยวนี้ก้นเลยเดี๋ยวนี้ว้าว
แม่
ก้นบ่
นี่เขาเอาให้
ลูกเขาบอกว่ามันก้นบ่
แต่น้อยเลย แม่กูก้นก้น
อันนั้น
มานะ
มันกอกอะไร
บอกแม่
บ่ปานใด
เป็นดิมีนะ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 